ปลายใบเขาจะม้วนเนี่ยครับเนี่ยดูใกล้ๆเนี่ย เนี่ยปลายใบเขาจะม้วน เนี่ยเขาจะม้วนอยู่ข้างในเลย
อืม
แล้วเขาจะแดงลงไปเรื่อยๆนะครับแดงจนใบแห้งอย่างนี้เลยเนี่ยเนี่ยอย่างนี้เป็นเยอะนะครับเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับคู่หูเกษตรพารวยค่ะวันนี้เราอยู่กันที่นาข้าวของป้าติ๋วนะคะซึ่งอยู่ที่เสนาอยุธยาค่ะซึ่งปัญหาที่เราได้เจอกันในวันนี้ก็คือเพลี้ยไฟระบาดค่ะซึ่งอยู่ด้านหลังนี้นะคะเจ็ดไร่ค่ะ ข้าวอายุสิบห้าวันพอดีนะคะวันนี้ นี่ค่ะเราได้ประสบปัญหาเพลี้ยไฟระบาดก็เลยมาทำการแก้ไขนะคะฉีดยาเพลี้ยไฟค่ะเพื่อที่จะกำจัดเพลี้ยไฟแล้วก็ข้าวเราจะได้เจริญเติบโตนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้าวกันเลยนะคะว่า เพลี้ยไฟ ลงข้าวเราเนี่ยข้าวเรามีลักษณะยังไงนะคะไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้กำลังผสมยา กำจัดเพลี้ยไฟนะคะ ใช้ยาอะไรอะคะลุงตี
ยาเพีย สารสตาร์เกิล
สารสตาร์เกิล
เป็นยาเม็ดมาผสมน้ำ
นี่ค่ะ ลงมือแล้วนะคะ ค่ะลุงตีปัญหาเพลี้ยไฟนี่จะเกิดกับข้าวอายุประมาณเท่าไหร่อะคะ
ตั้งแต่หนึ่งวันถึงหนึ่งเดือนนะครับ ถ้าเป็นนาดานาหวานเนี่ยคือหลังหวานเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่หวานนะครับ
ตั้งแต่ ค่ะ
ถ้าตั้งตั้งหน่อมาเนี่ยสามารถจะเป็นเพลี้ยไฟได้ตลอดเลยจนอายุหนึ่งถึงหนึ่งเดือนนะครับ
อ
ถ้าเป็นืนาดำก็ถึงแม้จะเพาะกล้ามาสิบห้าวันแล้วก็
ม
ยังมีสิทธิ์เป็นนะครับเพราะข้าวยังอ่อนแออยู่ นี่ครับเขาก็จะเป็นแบบเนี้ย
เป็นลักษณะ
ปลายใบเขาจะม้วนเนี่ยครับเนี่ยดูใกล้ๆเนี่ย เนี่ยปลายใบเขาจะม้วน เนี่ยเขาจะม้วนอยู่ข้างในเลย
อืม
แล้วเขาจะแดงลงไปเรื่อยๆนะครับแดงจนใบแห้งอย่างนี้เลยเนี่ยเนี่ยอย่างนี้เป็นเยอะนะครับเนี่ย เขาจะแห้งเขาไม่ยอมแตกกอมจะไม่อะไรเลย จะอยู่เฉยอันนี้เขา
อืม
เขาไม่เป็น เขาก็จะโต ไหนที่เป็นเนี่ยเนี่ยที่เป็นเขาจะเป็นอย่างนี้เลย ไม่ยอมโตเนี่ยอยู่อย่างนี้เลยครับเนี่ยปลายใบจะม้วนหมดเลย
ปลายใบม้วนเลย
ใช่แล้วตัวเขาจะอยู่ข้างในครับ
ตัวเขาจะเป็นลักษณะยังไงคะ
สีดำๆครับ สีดำเนี่ยตัวเล็กมากเลยครับสีดำๆใช่
อืมคือตัวเพลี้ยไฟเหรอคะ แล้วอย่างนี้เราจะมี วิธีแก้ไขยังไงคะ
คือถ้าเป็นนาดนาหวานนะครับวิธีป้องกันนะครับ ให้ฉีกยาคุมเลนให้ช้า ปกติเกษตรกรเนี่ยจะหว่านวันนี้พรุ่งนี้ฉีกกันแล้ว ให้ตอนข้าวตั้งหน่อประมาณ สามสี่ วัน ให้ฉีกยาคุมเลนแล้วก็ผสมยาเพี้ยไฟไปด้วยเลย
อืม
คือวิธีป้องกันนะครับคือปกติฉีกยาคุมเลนกันวันที่สองที่สามให้ไปวันที่สี่ที่ห้าครับ อันนี้มันมันจะไม่มีปัญหาไอ้เรื่องหญ้าเลยนะครับเพราะหญ้าเราขึ้นมาเล็กๆนี่ตัวคุมเลนเราสามารถจะคุมได้แล้วก็เราก็คุมเพี้ยไฟไปโดยที่เสียค่าจ้างฉีกแค่ครั้งเดียว
อ๋อ
เราไม่ต้องมาเสียซ้ำนะครับ เนี่ยสังเกตปลายใบนะครับจะม้วนหมดเลย คือเขาเป็นเยอะครับเนี่ย
แล้วถ้าเกิดปัญหาแล้วเราจะเอ่อแก้ไขยังไงอะคะ
ก็คือใช้ยาเพี้ยทั่วๆไปครับตัวเพี้ยไฟจะเป็นพวกอาบาก็ได้ เป็นสตาร์เกิลก็ได้ที่เป็นตัวเพี้ยไฟนะครับคือช่วงอากาศช่วงปลาย ปลายฤดูหนาวจะเข้าร้อนนะครับจะเป็นโรคระบาดเลย
อืมคือเป็นช่วงของเขา
เป็น เป็นช่วงของเขาเลยคือเป็นอากาศที่แห้งแล้วก็จะเปลี่ยน ร้อนมั่งฝนมั่งอะไรเงี้ยบางทีวันเจอสามสามฤดูนะครับ นี่ก็เป็นฤดูที่เพี้ยไฟระบาดครับ
อ๋อ คืออะ
แล้วก็บางทีของเขาจะดื้อยาด้วยนะครับ
อืม
ฉีกคือพยายามฉีกทีเดียวพยายามฉีกฉีกให้อยู่พยายามฉีกให้ถี่นิดนึง อย่าเดินห่างอย่าเอาแต่ละอองนะครับคือฉีกให้ให้ครั้งเดียวให้อยู่ให้ได้เลย เพราะปกติเพี้ยไฟเนี่ยพอฉีกวันนี้พรุ่งนี้ก็ข้าวก็จะเปลี่ยนสีละเริ่มสีจากแดงก็จะเริ่มนวลๆขึ้นมา
อืม ก็คือเขาก็จะ
แล้วจะค่อยเขียวขึ้นมาเรื่อยๆ
จะไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ คือถ้าฉีกให้เขาดื้อยาเนี่ยมันก็จะเป็นการเราต้องฉีกซ้ำครับ
อืมเพราะฉะนั้น
อันนี้เป็นค่อนข้างเยอะครับ
ครั้งเดียวต้องเอาให้อยู่เลยเนาะ
ใช่ คือใช้ยาให้แก่ไปเลยอย่างยาเขาบอกว่าให้ใช้สิบไร่แล้วก็อยู่ประมาณหกเจ็ดไร่พอ
อ๋อให้เข้มข้น
ให้เข้มข้นนะครับใช้ให้เข้มข้นลง
ค่ะ
อย่าใช้ตามตามฉลากนะครับเพราะตามฉลากปกติยาตอนนี้มันก็อ่อนอยู่แล้ว
อืม
เราก็คือเอาแบบให้คุ้มค่าแรงที่ฉีกไปเลย ฉีกทีเดียวให้อยู่คุมไปเลยทีเดียว
อืม
ถ้าเป็นนาหวานก็บวก ฮอร์โมนบวกบวกอะไรไปเลยทีเดียว เราไม่ต้องมาฉีกซ้ำ
คือเป็นเป็นเคล็ดลับเนาะ
ใช่เพราะว่าช่วงนี้ครับใครที่หว่านข้าวช่วงนี้หรือดำนาช่วงนี้ครับ
ที่เราจะกำจัดในครั้งเดียว
เอา ป้องกันไว้เลย เพราะยังไงต้องเป็นแน่นอน
อืม
เพราะเป็นฤดูของเขาเลยแล้วก็เป็นอากาศที่เพี้ยไฟระบาดเพี้ยไฟเขาจะชอบอากาศแห้งๆแล้วก็ ร้อนๆฝนๆอย่างนี้แหละ คือเป็นแล้วก็จะทำให้ข้าวหยุดการเจริญเติบโตเลยครับ สังเกตเนี่ยกอข้าวนี่ครับ อันนี้เขากระทบน้อย แต่นี่เขาก็ทบเยอะเห็นไหมครับเนี่ย
อืม ความแตกต่าง
เขาเขาไม่โตเลยนะครับ
นี่ค่ะทุกคน
แล้วเขาจะเหี่ยวเลยนะครับ เนี่ยเขาจะเหี่ยวเนี่ย เนี่ยกอเล็กขนาดข้าวดำวันเดียวกันเนี่ย อันนี้กอใหญ่แล้ว
อืม
อันนี้เขาเป็น อันนี้เขาเป็นน้อยเขาเป็นแค่ข้างๆ ตรงกลางเขาไม่เป็น เขาก็เลยโต
จะหยุดชะงักการเจริญเติบโตไประยะหนึ่งเลยนะคะ
ใช่จะชะงักเลย ใช่ใช่จนฝ่าเราจะ กำจัดเขาไปได้อะแล้วเขาถึงจะโต
อืม
บางทีเกษตรกร ที่หันมาใช้อินทรีย์ครับ
ค่ะ
หว่านออกไปเอ๊ะทำไมข้าวไม่เขียว คิดว่า ปุ๋ยเราไม่ดี ปุ๋ยอินทรีย์ไม่ดี ไปซื้อเคมีมาใส่ แต่ไม่ได้ลงมาดูในแปลงครับว่ามันมีอะไรกระทบอยู่หรือเปล่า คือว่าการใส่ปุ๋ยนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยอะไรก็แล้วแต่ให้เราลงมาดูที่แปลงนาเราก่อน
ค่ะ
เราจะได้รู้ว่าเออมันมีโรคไม่งั้นเราเราจะเสียทั้งเคมีทั้งอินทรีย์ไปด้วย ถ้าเรามาดูปุ๊บอ่ะเราเป็นเพลี้ยไฟเราฉีกเพลี้ยไฟแล้วเดี๋ยวข้าวมันก็เขียวขึ้นมาครับ
อืม ต้อง ต้องดูหน้างานเนาะ
อืม ใช่ต้องดูหน้างานบางทีเราใส่ปุ๋ยไปไปจ้างเขาใส่เนี่ย พอสามวันเราขี่รถมาดู โอ้โหปุ๋ยไม่ดีเลย ไปซื้อปุ๋ยมาใส่อีกใส่ปุ๋ยน้อยไป
ไม่งาม
ไปซื้อมาใส่อีก กลายเป็นการสิ้นสิ้นเปลืองอะครับ
อืม เป็นการเพิ่มต้นทุน
ใช่บางคนเกษตรกรบางคนนะครับ ขับรถวนอย่างเดียวนะครับ ไม่ลงมาดู แค่มองลอดกระจกมาโอ้โหข้าวไม่เขียวเลย อ่าไปสั่งให้
อืม
คนบ้านซื้อปุ๋ยมาอีกแล้ว
อย่า
กลายเป็นการสิ้นเปลืองไปครับ
อย่างนี้ต้องลงมาดูที่แปลงเลย
ลงมาเดินดูให้รอบแปลงเลยครับ ทุกแปลงเลยลงมาเดินดู แล้วเราจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น อันนี้คือปัญหาครับ แล้วแต่ฤดู
ต้องดูปัญหาก่อนที่จะแก้ไขนะคะ
ใช่ก่อนที่ก่อนที่เราจะเอาเคมีหรือจะเอาปุ๋ยหรือจะเอายามาฉีกซ้ำครับ เราลงมาดูก่อนว่ามันเป็นโรคอะไรแน่ บางทีก็เกี่ยวกับดิน อันนี้ทีแรกก็ดินก็ดินแดงนะครับ
อืม ค่ะ
นี่เราใส่สารปรับสภาพไปแล้ว ตอนนี้ก็ดินสีสวยขึ้นมา
นี่เลยค่ะทุกคน
ใส่ไปได้สองวันครับ คือพยายามสังเกตนะครับ แล้วเราจะได้ลดต้นทุนกัน
ใช่ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะคะ ให้ดูเรื่อยๆ ติดตามทุกสถานการณ์ค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับข้าวดีดเยอะนะคะ หญ้าวัชพืชในนาเยอะ ดินเสื่อมสภาพ ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ เรายินดีให้คำแนะนำคำปรึกษานะคะ เราจะมีคลิปดีๆ สาระดีๆ มานำเสนอท่านผู้ชมเรื่อยๆนะคะ เจอกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ